สวัสดีครับ วันนี้ฝรั่งกินแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
อืม อู้อร่อยอร่อย
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินข้าวครับ
ป๊าดเป็นตาแซ่บปะ
แซ่บ
ตาแซ่บแท้ นี่เห็นบ่นี่
แซ่บอร่อยอีหลี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ปุยก็เอานี่ค่ะ แกงขี้เหล็กมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะเป็นแกงขี้เหล็กค่ะ แต่ว่าปุยไม่ได้ทำเองนะคะ ทุกคนพอดีน้องรักที่อยู่ที่นี่นะคะ ที่อยู่เยอรมันเขาทำขาย แล้วเขาก็นึกถึงเรานะคะว่าเราชอบกิน ก็เลยเอาแกงขี้เหล็กมาให้ค่ะทุกคน เขาก็ทำเสร็จแล้วใส่หมูสามชั้นนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมนี่ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแกงกะทินะคะเพื่อนๆนี่ เวลาปุยทำเองส่วนมากปุยก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแกงลาวนะคะ ส่วนมากแกงกะทิปุยไม่ค่อยได้ทำนะคะ เพราะปุยชอบกินแกงลาวมากกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แกงที่น้องทำมาให้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ สมกับที่เขาทำขายนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นอร่อยกลมกล่อมค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นแกงกะทินะคะ เป็นแกงขี้เหล็ก เป็นแกงกะทินะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ปุยก็นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่ปุยได้ชิมนะคะ ก็อร่อยมากค่ะเพื่อนๆนี่ วันนี้ก็เอาแกงขี้เหล็กมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาจ้าทุกคนมากินแกงขี้เหล็กนำกันเนาะจ้านี่นี่นี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นบ่นี่หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็นี่แกงขี้เหล็กขมขมขมอำลำอำลำนะครับ มาจ้ามากินนำกันนะเนี่ย เห็นไหมนี่ฝรั่งก็กินด้วยนะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหม
อืม
อร่อย
อร่อย